เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการในคอสแคสต์นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้คือ The Division part ที่ 3 แล้วนะครับ part ที่แล้วครับมีคนบ่นบอกว่าพี่คลิปมึงกระตุกมากเลยพี่คือผมใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอัดวิดีโอเว้ยแต่ว่าตอนนี้กลับมาใช้อันเดิมแล้วนั่นก็คือ PlayCrawl 5 นะครับคือผมซื้อโปรแกรม Bandicam มาอัดนะครับซื้อมาตั้งประมาณ 1,500 บาทแต่ว่า <laughs> นั่นแหละผมก็เลยลองย้ายกลับมาใช้ PlayCrawl 5 ดูนะครับก็น่าจะหายหน่วงมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill กันหน่อยนะ abilities ของเรานะครับเรายังมีช่องว่างให้ใส่อยู่เนาะตอนนี้เรายังมี skill นี้อยู่นะครับนั่นคือ pulse นั่นเองส่วนอีกอันหนึ่งที่ยังว่างอยู่ผมคิดว่า security ก็น่าใส่เหมือนกันนะใส่ไว้ตัว Q นะครับอันนี้พอเรากดแล้วมันจะกางโล่แบบนี้ดูนะเอามันยังไอ้นี่อยู่ ยัง cooldown อยู่ ป๊าบนี่ เราจะได้กันกระสุนได้ด้วยเวลาแบบว่าฉุกเฉินอะไรประมาณนี้ทิ้งโล่ไปไม่ใช้นะครับเดี๋ยวเราไปลุย quest ต่อไปกันเลยนะครับนะ ก็ mission ต่อไปที่ผมจะไปทำก็คือ mission นี้เลยครับ
บ้าเอ้ย ถ้ามันระเบิดประตูระบายน้ำแล้วก็ กัปตัน
น่านไงมีปัญหาแล้วครับต้องรีบไปแล้วยังพูดไม่ทัน จบ
This tunnel is a major supply line for food, meds, and weapons from the outside world.
อุโมงค์นี้ เป็นเส้นทางการส่งอาหารยาและอาวุธ จากโลกภายนอก
But we've got a group of rioters with explosives trying to break through the quarantine there.
แต่มีพวกกลุ่ม จลาจลพยายามจะระเบิดอุโมงค์นั้น
A JTF garrison is doing its best to hold the line, but they're weakening.
หน่วย JTF กำลัง รักษาการอยู่ที่ นั่นแต่เหมือนพวกเขาจะไม่ ไหวแล้ว
If the rioters blast through the floodgates, the tunnel floods, the supply lines cut, and a whole lot of people die.
ถ้าพวกมันระเบิดประตู ระบายน้ำได้ แล้วก็อุโมงค์ จะถูกน้ำท่วม อาหารจะถูกส่งมาไม่ได้ และจะต้องมีคนตายเป็นจำนวนมาก
We've got confirmation that Benitez is there in the thick of it.
เราได้ รับการยืนยัน ว่าผู้การเบนิเตสอยู่ที่นั่น
We need that location secured and Benitez back here at base.
เราต้องยึดพื้นที่ ตรงนั้นและช่วยผู้การเบนิ เตสกลับมาที่ฐานของเราให้ได้
จ้าเดี๋ยวพากลับมาแบบเป็นๆนะแต่อาจจะเหลือหูข้างเดียวอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจนะเว้ย เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่สถานที่เกิดเหตุกันเลยครับเดี๋ยวเขาจะตายห่ากันหมด โอ้ mark มาแล้วเหรอ อ๋อตรงนี้มันมีอีเวนต์มันมีอีเวนต์โอ้แล้วเราเดินเข้ามากลางดงตีนไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน อะไรเล่าอ๋อ ผมไม่ได้ดูเลยครับโอ้มันมีอีเวนต์ครับตรงนี้มันมีแบบว่าเหตุการณ์เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวโอ้มาจากทางนู้นด้วยยิงพี่เหรอเจ๊น้องล่วงไปซ้ายหนูอยู่ข้างบนกันใช่ไหมอยู่ข้างบนใช่ไหมมึงลงมาไอสัตว์ลงมา โอ้มาเยอะเลยครับ cover ก่อนอุ้ยแสงอย่างนี้ sniper แน่นอนแล้วก็มีของหนักด้วยนะน่ามีปืนกลมีอะไรด้วยโอ้โหเอาไม่ใช่นั่นปืนพกแต่ว่าเหมือนยิงแบบ semi-auto เลยว่ะ เดี๋ยว sniper เดี๋ยวก่อนต้องหลบต้องเอาหัวมุดตรงนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวงานงอกส่องทีกูปลิวแน่นอน เฮ้ยระเบิดระเบิด หลบโอ้ยโดนยิงอู้นี่ไงโดน sniper ส่องเลยครับ โดนหลบระเบิดก็ต้องโดนยิงละวะอะ ว่าไงจ้ามีลูกระเบิดแล้วจ้าลงไปนอนเลยจ้า sniper เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว cover ยิงกูไม่โดนครับพี่ ได้โอกาสสวนแล้วได้โอกาสสวนแล้วก็ขอให้สะสมหน่อยน้องวู้ ยังไงหมดยังเข้าไปเคลียร์พื้นที่สิ น่าจะเกลี้ยงแล้วนะครับ เฮ้ย มีกระโปรงกระเป๋าให้เปิดด้วย weapon parts ครับโอ้โห น่าจะเอามา craft อาวุธได้เปิดกล่องเปิดกล่อง นี่คืออะไรเนี่ยโอ้ของตกแต่งครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีปืนให้ไหมไม่มีครับ guard mask เอามาทำไมวะเนี่ย ไหนดูซิมีอะไรใหม่มีหน้ากากใหม่มาครับ ก็ผมจะเน้นไปที่ damage แรงๆนะครับอันแรกแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเนาะก็ใส่ปะใส่ดีปะใส่แม่มเลยไม่สนใจแล้วไปดู armor ซิอันนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับใส่แทนเลยที่เหลือก็ เดี๋ยวใช้ตามอัธยาศัยที่มีก่อนเรามีของแค่นี้ก็ต้องเล่นกันแค่นี้แล้ววะ part ที่แล้วผมก็พลาดของ drop ไปเยอะเหมือนกันนะครับจากภารกิจที่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตรวจดูตรงทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะว่าผมรีบๆเล่นรีบๆจบไงแบบว่าจะพาคุณหมอแคนเดลออกจากพื้นที่ผมก็เลยแบบ เน้นในรวดเร็วไว้ก่อนนะครับ <laughs> ไม่ได้ตรวจดูของอะไรเลยเฮ้ยตรงนี้มีศัตรูเว้ยมีพวกแก๊งเว้ย เดินกันเฟี้ยวมากเลยดิมึงไอ้สัตว์ลงไปนอนซะเย็ดแมมเฮ้ยหลบก่อนใจเย็นครับมาหาเรื่องเขาแล้วทำไมกูเดินถอยวะเนี่ย เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโดดหลบ ใจเย็นครับพี่ๆคือพี่ๆมันสมควรตายอะครับเข้าใจไหมครับเฮ้ย ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วมึงคิดว่ามึงมีระเบิดคนเดียวเหรอนี่มึงเอาไปแดกซะ ยังไงครับจะลุกไหมครับโอ้โอ้โอ้โว้โว้ สแกนแป๊บแวบอยู่ไหนนู่นไง ยังไงจะอู้มันยิงสวนมาเลือดผมจะหมดแล้วเราต้องเล่นระวังมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมเล่นบ้าบูล้างผ่านมากเกินไปแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมีอะไร drop ด้วยเก็บครับเก็บทุกอย่างครับ อะไรเก็บได้ก็เก็บ แต่พวกนี้มันไม่มีปืน drop เลยเหรอโอ้โหอยากได้ปืนใหม่ซะหน่อย นะตอนนี้เราก็มีAssault Rifle แล้วก็ปืนกลเบาด้วยนะครับตรงนี้โดดข้ามไปได้มาเอาไม่ได้อีก <laughs> ต้องออกไปกลับทางเดิมใช่ไหมเนี่ย โอ้ เซ็งเลยอ้อมก็ได้ครับอยากให้ผมอ้อมผมก็อ้อมได้ไม่มีปัญหามาแล้ว มาถึงพื้นที่แล้ว
นี่กัปตันเบนิเตส ขอความช่วยเหลือที่อุโมงค์ลินคอล์นด้วย ไอ้พวกห่านี้มันล้อมเราอย่างกับพายุ ถ้ามันระเบิดประตูระบายน้ำแล้วก็ที่นี่จะถูกน้ำท่วมและจมอยู่ใต้น้ำ
กำลังเข้าไปแม่อย่าเพิ่งร้อนดิอย่าเพิ่งร้อน มาคนเดียวนะโว้ยไม่ได้มีกองทัพเหมือนลุงนะโว้ยนะถ้าเกิดเขาขอความช่วยเหลือก็แสดงว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับกองกำลังของเขาอาจจะน้อยกว่าศัตรูที่ล้อมอยู่อะไรประมาณนี้ ดูครับโอ้โหยืนเฝ้ากันเวรยามแน่นหนามากเอาละหลบหลังรถบรรทุก ขยับมาใกล้ๆสิครับเผาแม่งเลยสัตว์ลงไปนอนซะพวกอ่อน อะไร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  นี่ยิงไม่เล็งเขาเรียกว่ายิงไม่เล็ง มันมาแล้วมันมาใกล้แล้ว ไม้เบสบอลหรือจะสู้พี่อุ้ยอุ้ยนี่มีปืนเก็บก่อนเลยอันดับแรก น่าจะหมดแล้วนะ โอเค let's go มุ่งหน้าต่อไปครับผมชวบอุ้ย sniper เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โผล่ไปนี่โดนยิงแน่เลยครับลองเล่นระวังมากกว่านี้ครับมันเห็นเรายังวะ ผมว่าผมต้องขยับเข้าไปใกล้มากกว่านี้แต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยเราโดน sniper 2แน่นอนเอาว่าเราค่อยๆขยับหลังรถตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเข้าไปใกล้ๆยิ่งอยู่ใกล้มันยิ่งยิงยากนะผมว่า มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วเราต้องหาโอกาสยิงสวนปรับเจ็บเจ็บมึงเจ็บสิมึงนี่ไงล่วงไปแล้วหนึ่ง ไป พื้นที่ต่อไปอุ้ยข้างล่างก็มีแต่ว่าเราต้องเคลียร์ sniper ข้างบนก่อนไม่งั้นเราลำบาก sniper ตายไปแล้วจ้าว่าไงน้องๆข้างล่างจ้าจะเล่นกับพี่ไหมจ้ามาเด็ดสัตว์ล่วงไปซะมึงล่วงไปซะมึงล่วงไหม ฮะอยู่ข้างหลังเหรอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ <laughs> ล่วงสะใจครับสะใจมากเลยเวลาเราอัดกระสุนใส่คนเนี่ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนสแกนก่อนเจอแล้วสแกนแล้วยิงแรงขึ้นนะจ๊ะหนูๆน้องๆเติมกระสุนแป๊บ มีให้เติมฟรีกูว่าเติมแล้ววะไปเลยจ้ามีอะไรเก็บไหมกระสุนเฮ้ยตรงนี้ปีนได้ครับปีน มีอะไร drop ไหมอะไหน sniper rifle นี่มึงใช้ไหมแก้วไหมกูใช้ดีกว่า มันจะไม่มีนะครับเฮ้ยตรงนี้มีกล่องเว้ย อันนี้คือ security pad นะครับเหมือนจะเป็นของป้องกันอะไรสักอย่างไหนมาดูซิ ไหนมาดูซิว่ามันดีหรือเปล่าเป็นสนับเข่าอันใหม่ครับใส่ดีครับของป้องกันก็ใส่ดีครับชุดเกราะมีอันใหม่บอกมีอันใหม่ก็ใส่ครับถุงมือมีอันใหม่ไหมโอ้มีอันใหม่เหมือนกันครับมีอันใหม่เยอะแยะเลยนะ นี่แหละครับผลจากการฆ่าเยอะก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับได้ของเยอะลงมาเลย ลุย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 
กัปตัน พวกมันบุกเข้ามาในอุโมงค์แล้ว มันยิงทุกคนที่มันเห็นเลย บ้าเอ้ยเจาะกันเข้ามาอย่างกับหนอนชัยดิน อย่าให้มันผ่านมาได้
<laughs> ดูเหมือนจะยื้อกันสุดชีวิตแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเขาหน่อยดีกว่าครับคือเขาจะดีใจไหมคือเรามาคนเดียวอ่ะไม่ได้มาแบบ <laughs> ไม่ได้มาแบบเป็นกองทัพมี sniper rifle ข้างบนซึ่งเฮ้ยมันไม่ได้มองฝั่งนี้เหรอ มันไม่ได้มองฝั่งเรานี่หว่ามองฝั่งนู้นอ้าวอย่างนี้ก็โดนตุ๋ยหลังดีครับ อย่างนี้ก็โดนตุ๋ยหลังเด้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องๆ <laughs> โอ้ cover ก่อนเดี๋ยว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  โอ้ สัตว์ทำกูมึง มันเห็นเราแล้วทีนี้มันเห็นเราแล้ว ขยับที่ cover แป๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิ่งขยับยิ่งโดนครับเดี๋ยวรอ regenerate เลือดแป๊บนึง อย่าบอกนะเลือดเราหายไปหนึ่งหลอด โอ้ <laughs> โอ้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  โอ้ลุกไม่ได้เลยนะลุกไม่ได้เลยนะ พอเรายิงแบบไม่เล็งอย่างนี้กระสุนมันก็เบี้ยวนะครับ
Captain Benitez, this is Faye Lau.
กัปตันเบ นิเตสนี่คือเฟ เหลาเรามาจาก
We are division agents, and we have eliminated the threat to the perimeter.
หน่วยดิวิชั่น ตอนนี้เราเคลียร์ พื้นที่โดยรอบไป แล้ว ฉันเอาข้อมูลของ
I'm patching you into our comms so you can direct support to where you're needed.
คุณส่งมาที่ นี่แล้วและเราจะช่วยเหลือคุณโดยตรง ถือว่าเป็นข่าวดี ตอนนี้เรากำลังแย่ พวกของมันบุกเข้ามาในอุโมงค์และกำลังวางระเบิดอยู่หน้าประตูระบายน้ำ พวกมันพยายามให้เราถูกน้ำท่วมตาย แต่ถ้าหยุดระเบิดนั้นได้แล้วก็นะ ตอนนี้เรากำลังส่งคนไปจัดการอยู่
ก็เข้าไปในอุโมงค์เลยนะครับต้องไปช่วยเขา มีเจ้าหน้าที่รอเราอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเก็บอะไรได้เก็บกระสุนเหรอ ไปครับ อย่าเพิ่งระเบิดรอพี่ก่อน ไว้ใจพี่ได้เลย Agent Division นี่เก่งทุกนายเขามาละจ้า โอ้ย โอ้ย มีอยู่2คนครับ หุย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  ทำอะไรมึงจะระเบิดอุโมงค์เหรอ ยากหน่อย
ฟังนะ ฉันส่งคนของฉันไปกู้ระเบิดแล้ว คุ้มกันเธอด้วย
โอเคจ้าเฮ้ยพยาบาลเก็บไปหมด ลงมาเลยพี่รีบกู้นะครับเดี๋ยวระเบิดเฮ้ยแล้วมันอะไร
I'll disarm this thing.
มันยังไม่ตายดียิงซ้ำ <laughs> ยังดิ้นอยู่ดูเลยดู อะไรเนี่ยภารกิจบอกว่า Defense GTF อ๋อเขากำลังกู้ระเบิดอยู่ครับเราต้องป้องกัน
Hostiles inbound on your position.
เอาละศัตรูเข้ามาแล้วครับไอแซคบอกแล้ว ว่าไงไอแซคมากันกินอุ้ยมากันแล้วเหรอมากันไวจุงเลย เอ้ยอย่าหลบก่อนหลบก่อนหลบตรงนี้ไม่ดีเอาใหม่ โอ้มัน cover ดีไอหมอนี่มีของหนักกันนะ เอ้ยมันมีของหนักเว้ยเราต้องรีบยิงนะฮะตายแล้วโดเอ้ยนึกว่าจะเก่งกว่านี้
Alert! Hostiles are headed this way.
เออให้มันมาเถอะไอแซคให้มันมาให้มันมา พร้อมสู้อยู่แล้ว มาสิเฮ้ยมันเข้ามาใกล้ ใช้ปืนไม่เป็นก็อย่าใช้เฮ้ยของ drop ของ drop ของ drop เก็บให้หมด เก็บเฮ้ย shotgun เออเอาหมดละ ตอนนี้ต้องรีบเก็บก่อนอุ้ยเรามี shotgun ใช้แล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะดีกว่าปืนกลเราปะวะ เดี๋ยวค่อยดูกันครับตอนนี้เราต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดก่อน อาวุธนี้เอาไว้ใช้ภารกิจหน้าเลยเนี่ยถือไม้เบสบอลมาก็โดนยิงร่วงนี่น้อง ไม่ครับเฮ้ยกองพยาบาลไปเอาเร็วด่วนๆนาว เก็บละโอ้ โหถอยแป๊บถอย โอ้ยโดนยิงหลังเลย ข้างบนเหรอข้างบนเหรอล่วงลงมาซะรถพยาบาลเขามีไว้ช่วยคนไม่ได้มีไว้ปีนเล่นนะน้อง นี่เติมยาแป๊บ เฮ้ยเราอยู่ใกล้ถัง <laughs> เราอยู่ใกล้ถังน้ำมันไปหน่อยเดี๋ยวโดนเผาตาย อีกกี่นาทีเนี่ย นาทีกว่าๆเลยเหรอ เข้ามา อย่าหวังจะได้แตะระเบิด เอ้ยกระสุนหมดเปลี่ยนปืนแล้ว <laughs> ล่วง ไม่เด้ มาอ้าวไอ้นี่ยืนเฮ้ยมี AK ด้วยมันมี AK อยากได้ AK เนี้ยเก็บได้ไหมโอ้มันไม่ให้เก็บครับ เก็บของเก็บของ supply gun ammo อะไรก็เอามาให้หมด ไหนล่ะมีมาเพิ่มแล้วจ้ามีมาเพิ่มแล้วจ้าอุ้ยไอ้นี่ของหนักเดี๋ยวก่อน มีของหนักมาด้วยของน่ากลัวนะเนี่ยเอ้ยชิบหายผมกดผิดผมจะกดตัว E กำเสียยาไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เก็บได้ต่อ ตัว V กับตัว E นี่มันอยู่ห่างกันมากนะ ผมไปติดเกมอะไรมาไม่รู้กดตัว V สแกนเนี่ย เอาไอ้นี่มันปีนขึ้นข้างบนเฮ้ยอะไรจะบวกเหรอจะบวกเหรอเฮ้ยชิบหายเปลี่ยนปืนแล้วเร็วเร็วเร็ว รีบยิงรีบยิงอุ้ยก่อนที่มันจะยิงเราครับอีกตัวหนึ่งมาแล้วมันอยู่ใกล้เราแล้ว เขาเรียกว่าชาร์จเขาเรียกว่าชาร์จ เร็วก่อนได้แดกเว้ย loot ถุงมืออะไรก็เอามาเถอะโอ้โหของหนักมาของหนักมา <laughs> นี่เราดันมาสูงมากเลยเนี่ยเขาให้ป้องกันอยู่ข้างหน้าบอมผมนี่ดันมาสูงมากเลยโอ้โหวิ่งหนีห่างจุกตูดกันเลยไอ้พวกลูกหมา จริงๆก็มาเด้ ลงมาไอ้สัตว์ มามึงมาโผล่หัวมา เอ้ยมันจะยิงแล้ว โอ้ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยนะกูอ้อมมาทางนี้ไล่ไฟ อ้อมมาทางนี้ไล่ไฟ มุดหัวอีกแล้วมุดหัวก็อ้อมไปอีกทางเฮ้ยมันลงแล้วเว้ยสแกนแป๊บอยู่ไหนอยู่เอ้ยมันจะยิงอ๋อล่วงแล้วล่วงแล้ว
บ้าเอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ พวกมันไม่สนใจหรอกว่าใครจะตายสักกี่คน ขึ้นมาเลย มาเจอฉันที่ห้องสั่งการ
จ้าเดี๋ยวไปจ้า เฮ้ยผมเห็นว่ามันมีอะไร drop หรือเปล่าอ๋อไม่มีละไม่มีก็ช่างมันอะถ้าไม่มีเราก็ไปหาผู้กองเบนิเตสต่อนะครับเขารออยู่ที่ Control Center แล้วหรือว่าศูนย์บัญชาการของเขานั่นเอง ไปเข้าไปหาเขากัน ว่าไงคุณทหาร
You gotta rest sometime.
คุณทำได้ดีมากเลยนะคุณกู้ระเบิดได้เก่งมากถึงจะเหนื่อยผมก็เถอะ คุณทำได้ดีมากแล้วผู้กอง มาแล้ว I am coming anyone here ไม่เห็นใครเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะในนี้มันต้องมีอะไรเด็ดๆสิวะนี่ไงมีกล่องด้วยโอ้ military L86 ครับ นี่มันปืนหนักนี่หว่าน่าใช้น่าใช้ไหนเอาลองมาใช้หน่อยดิ เดี๋ยวนะคือมัน damage ลดลงเว้ยแต่ว่ามันก็น่าใช้อ่ะกระสุนมันเยอะดีอ่ะ นะระยะมันยิงไกลขึ้นครับ นะ แล้วก็อันนี้เฮ้ยแรงดีดน้อยลงเหรอใช่เหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวนะลองเอามาเป็นปืนสำรองซิแต่ว่าอันนี้มันก็น่าจะดูดีกว่า MP5 ที่เราใช้นะครับ น่าสนใจน่าสนใจแต่ผมเห็นว่ามันมีห้องอื่นด้วยอ่ะไม่ใช่มีแค่ห้องนี้เปล่า น่าจะหมดแค่นี้แหละครับแต่ว่าเราได้ปืนมาใช้แล้วโอเคปืนใหม่ของเราค่อยว่ากัน แล้วมีห้องอื่นอีกไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาดูตรงนี้ก่อนเผื่อมีของมีแต่กีตาร์ว่ะ ไหนอะเอ้ยนี่มีกระเป๋าด้วย รูด มันคือ ยาครับยากูเต็มแล้วครับพี่ไม่เอายาดิครับเอาปืนครับ ไม่มีแล้วเหรอ โดไรวะ กล่องพวกนี้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ก็เปิดไม่ได้เข้า quest ก็ได้
Jesus, what we got left?
บ้าเอ้ยเหลืออะไรให้ฉันบ้างวะเนี่ย
Glad to meet you, whoever you are.
ดีใจที่ได้พบนะ
Hope we can count on you endures the time, because
ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็น ใครหวังว่าคุณยังจะสู้ไหวอยู่
we got a hell of a fight ahead of us.
เพราะว่าเรามีงานอยู่ด้านหน้าของเรา
Listen up.
ฟังนะ
We got good news, we got bad news.
เรามีทั้ง ข่าวดีและข่าวร้าย
Looks like we got division agents for backup, but these guys out there,
ดูเหมือนว่าหน่วยดิวิชั่นจะมาเป็นกำลัง เสริมให้เราแต่ ว่าไอ้พวกข้างนอกนั่น พวกมันจะต้องไม่อู้
they just won't let...
โอ้ มันพังประตูเลยว่ะ
There's your goddamn bad news.
<laughs> โอ้ใจเย็นครับนี่บ้านกูครับ แหมเข้ามาไม่เกรงใจกันเลย เอาระเบิดไปแดกไอ้สัตว์อะไรไม่ต้องลุกมึงไม่ต้องลุกเลย นอนต่อไปตลอดกาลเถอะมึง เอาละเดี๋ยวเราขยับเข้าไปใกล้กว่านี้อื้ออ้ออ้อโอ้อุ้ย ไอหมอนี่มีของหนักอีกแล้วครับ มึงยิงไปมึงยิงได้มึงยิงอู้โหโหมันสวนมันสวนมันสวนสแกนแป๊บ โอ้ขยับไม่ได้เลยครับ เติมยาก่อน ไปไหนมึงหนีไปไหน มันแข็งเว้ยมันแข็งเว้ยไม่ไหวแล้วปืนนี้ เล็งไม่ได้อันนี้ดีกว่าเล็งได้ดีกว่าเยอะล่วงแล้วครับผมขยับขึ้นไปข้างหน้าหน่อย เฮ้ยโอ้โห sniper กี่นายวะน่ะ เห็นสองเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว กูโผล่หัวไปไม่ได้เดี๋ยวโดนส่อง เดี๋ยว ต้องรีบไป ขยับเข้ามาใกล้กว่านี้ เราต้องไปตุ๋ยหลังมันครับต้องขึ้นอีกทางหนึ่งที่เราเคยขึ้นน่ะจำได้ไหม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่รถกันเลยนะครับหวังว่าคงจะไม่โดนยิงไป เร็ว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 อย่าโดนยิง โอเคไม่โดนครับผมตอนนี้เราอยู่ใต้หัวมาแล้วก็ซองดีครับ ว่าไงว่าไงล่ะจ๊ะ ล่วงหมดครับด้วยความเทพของเราครับ ลงมาเลย มันมาเพิ่มละระยะนี้อ้าวกูไม่ได้ใช้ MP5 นี่หว่าเดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บเอานี่ดีกว่า Uzi ครับ เอา Uzi มาใช้ อ๋อปืนนี้น่าจะระยะดีกว่าเยอะอ้าวมันไม่มาเพิ่มใช่ไหมไม่มาเพิ่มเราก็ดันขึ้นไปแล้วนะ นั่นขึ้นมาแล้ว อะไร อ๋อเนี่ยอยากได้ปืนมาใช้อ่ะ
Agent, your playmates have a sniper position ahead.
คุณเจ้า หน้าที่พื้นที่ของคุณมี sniper อยู่ระวังด้วย
Keep your eyes open.
จ้าได้จ้ามันมากันแล้วครับมาเพิ่มแล้วครับอุ้ยมี sniper อีกแล้วมันเอาของพวกนี้มาจากไหนกันวะเนี่ย ไปไหนมึง ไปไหนมึงไปไหน อู้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยทางนี้มุมเปิดต้องรีบยิงก่อนเดี๋ยวเสียเปรียบไม่ได้ครับทางนี้ก็มุมเปิดเหมือนกันต้องวิ่งไปอีกทางทางนี้มันทางลงอุโมงค์นี่หว่าไม่งั้นเราก็ฆ่าพวกมันไม่ได้ดิวะคงต้องยอมอยู่ตรงนี้เอ้ย <laughs> ลืมกูไปแล้วเหรอ โอ้เดินผ่านยังกับเพื่อน ไปช่วยก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้ไม้เบสบอลอันเดียวกูนึกว่ามีปืนดีลูกนี้ไม่น่าช่วยนี่ครับมันอยู่กันฝั่งนี้ ว่าไงจ๊ะอ้าวเนี่ยวิ่งผ่านกันยังกับเพื่อนอีกแล้ว <laughs> ล่วงไปซะมึง เดี๋ยวเราขยับเข้าไปใกล้หน่อยนะครับ อยู่ไหนกันโอ้มี sniper ส่องด้วยน่ากลัวจุงเบยอาจารย์นี่ไงยิงเฉียวหัวมาแล้ว เปลี่ยนชื่อได้แล้วเนี่ยเป็นชาวเกาหลียิงเฉียวหัวโอ้ อยู่ไหนมึงยิงใครเมื่อกี้มึงยิงใคร เก็บยาเก็บยานะได้ยาใช้แล้วครับ แล้วก็ด้านขวามากันเต็มเลยโผล่หัวไว้ก็เจอ sniper ไอตัวนี้ก็มาอีกสแกนก่อนฟาบอ้าวตัวนี้มาใกล้ล่วงไปก่อนเลยคนแรก นี่ก็อยู่ใกล้เหมือนกัน ล่วงไปอีกหนึ่ง มามึงมาสิมึงมา ขยับเข้าไปใกล้กว่านี้ ไอหมอนี่ก็อยู่ใกล้เรามันยิงเพื่อนเราอยู่นี่หว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหยียบเข้ามาตรงนี้นะ มาทางซ้ายนะ โอ้มองไม่เห็นอีกโผล่หัวไว้ก็โดน sniper อีกเราต้องยิงเรียกมันครับมึงหันมาสู้กับกูดิอยู่ใกล้มึงกว่าเอา เอื้อมไปยิงก็ได้วะโอ้ไม่ค่อยอยากจะเอื้อมออกไปจะโดน sniper ยิง ไอหมอนั้นยังอยู่ข้างบนอยู่ skill cooldown อยู่ครับสแกนไม่ได้ ยังเห็นโอ้มีทั้งปืนกลมีทั้ง sniper รีบยิงรีบยิงรีบยิง ก้มก่อนก้มเดี๋ยวโดนยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โผล่หัวออกไปไม่ได้เลยระเบิดหยอดไปดีว่า ระเบิดจ้าเอ้าชิบหายปาเลยตัว <laughs> ปาไปคนละทาง อ้อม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 อย่างนี้ต้องอ้อม มา อยู่นี่ <laughs> ล่วงไปแล้วว่าไงจ้า sniper มึงยาวไงกับกูยังส่องกูอยู่เลยโอ้โห นี่ไม่ใช่สาวอาบน้ำนะที่แบบว่าจะมาส่องได้นะจ๊ะนี่จะมาส่องได้นะน้องโอ้ยไม่ตายว่ะ ไอหมอนี่มันอึดเว้ยสงสัยตัวเป้งเว้ย โผล่มาเด้ เนี่ยเราก็ยิงกดมันอยู่เงี้ย sniper ถ้ามันไม่ออกเราก็ยิงกดมันอยู่เงี้ยอ่ะมันจะมีโอกาสยิงเราคืนไหมกระสุนเราหมดแล้วอ้าวหมดแบบหมดเลยอ่ะหมดแบบไม่เหลือเลยแล้วเราเหลือแต่ปืนกลเบาด้วยครับโอเค เดี๋ยวอ้อมไปตุ๋ยมันเฮ้ยมันไปไหนวะนะสแกนแป๊บ ย้ายที่เหรอเอ้าแล้วมึงจะปีนลงทำไมถ้ามึงจะขึ้นมาที่เดิมอุ้ยมันเห็นเราวะ ลองไปตรงนู้นอะ ไปเร็ว มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา เราจะอ้อมไปตุ๋ยหลังมัน พี่มาแล้วน้อง เมื่อกี้ทำอะไรจ๊ะเมื่อกี้ยิงใครไว้จ๊ะมึงยิงใคร ยิงใคร <laughs> ล่วง เก็บปืนครับผม
คุณเจ้าหน้าที่คนของผมบอกว่าพื้นที่ถูกเคลียร์แล้ว ผมขอขอบคุณทีมงานของผมและคุณและประชากรชาวนิวยอร์กด้วย โคตรขอบคุณเลย ผมกำลังกลับไปที่ฐานพร้อมบอดี้การ์ดแล้วไว้คุยกันที่นั่นแล้วกัน ทำได้ดีมากคุณเจ้าหน้าที่
Good job, Agent. If they'd blown those floodgates, we would have lost a major supply line.
ถ้าพวกมันระเบิด ประตูระบายน้ำ นั่นแล้วก็เราจะเสียเส้นทางขนส่ง อุปกรณ์ยังชีพตอนนี้เบนิ
Now Benitez can get back to the security room.
เตสกลับมาถึงฐาน แล้วไว้เจอกันนะ
See you back here.
โอเคดูเหมือนว่าภารกิจของเราในวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผู้กองเบนิเตสก็เดินทางไปถึงฐานแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานหลักกันนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานก่อนนะครับนี่เรา fast travel ได้โอเคจัดไปเลยไม่ต้องเดินให้เหนื่อยตีนไปจบภารกิจกันครับกลับมาแล้วมีอะไรใหม่มาบ้างไหมขอข่าวสารนี่มันมีประโยชน์นะอุตส่าห์เสี่ยงหัวกระบาลไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับผู้การกันครับผม
Hey, think I could steal you for a second?
Come on over.
มาสิคุณเจ้า หน้าที่กัปตันเบนิ
Captain Benitez even found some fresh coffee.
เตสมีกาแฟสดด้วยนะ
I just happened to walk by when I stopped at Kerman's.
พอดีเพิ่ง เดินผ่านร้านกาแฟเคอร์แมนมาน่ะ
So what we're responsible for is Midtown to Lower Manhattan, mainly because
พื้นที่ที่เราดูแลก็มีตั้งแต่แมนฮัตตันตอนกลางไปถึงตอน ล่างเพราะตอนนี้ใครก็ออกมาจากเกาะไม่
nobody can get off of this island right now, including us.
ได้รวมถึงพวกเรา ด้วย
The biggest problem we have is manpower or lack thereof.
ปัญหาของเรา ตอนนี้ก็คือกำลังคนของเราน้อยมาก
Right now we got criminal elements occupying and controlling most of these neighborhoods.
แถมยังมีเรื่องของกลุ่มอาชญากรเข้ายึดพื้นที่ตามจุด ต่างๆไปทั่วอีก
Rikers, cleaners,
มีพวกไลเกอร์คลีนเนอร์ แล้วก็พวกชาวแก๊ง
Street gangs. Yeah, I don't have enough people to secure a block, much less maintain order and safety.
ตอนนี้ ผมมีคนไม่พอแค่คุมซอยยังยากเลยไอ้พวกนี้มันก็เลยได้ใจเที่ยว
So basically these assholes are running around taking whatever they want and killing whoever they want because we got nobody to stop.
ขโมยทุกอย่างที่ พวกมันอยากได้ และฆ่าใคร ก็ตามที่มันอยาก ฆ่าพวกเราไม่มีคนไปหยุดพวกมันนั่นหมายความ
Which means we get the task of cleaning up these neighborhoods, so we can at least get food and medical aid to the residents.
ว่าหน้าที่ของเราคือ ต้องไปหยุดพวกมันซะ เราจะได้เอา อาหารและยาไปให้ชาวบ้านได้สะดวก
I don't know.
ก็ไม่รู้สินะ
I mean, an area this size,
ผมหมายถึงด้วยพื้นที่ขนาดนี้
this many bad guys, I don't think you people can handle it alone.
คนเลว จำนวนพวกนี้ผมไม่คิด ว่าคนของคุณจะรับมือ กันเองได้หรอก
I mean, no offense.
ก็คือ
I just don't like the idea of throwing you to the wolves.
ผมไม่อยากโยนพวกคุณไปกลางฝูงหมาป่า นะ
Captain, we are the wolves.
กัปตันขอโทษนะพวกเรานี่แหละหมาป่า
Right. Well,
โอเค
then maybe
งั้น คุณไปบอกหน่วยดิวิชั่น
you can convince the division to send more of your guys.
ของคุณให้ส่งคนมา เพิ่มก่อนดีกว่าไหม
For the time being,
สำหรับตอน นี้นะก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ
what you see is what you get.
I can't believe I'm begging the feds to take over my city.
ไม่อยาก จะเชื่อเลยผม กำลังร้องขอความช่วยเหลือจาก รัฐเพื่อยึดเมืองกลับ
Any intel we receive, you'll be the first to know.
คืนมาเนี่ยนะ ข้อมูลทุก อย่างที่ได้มาคุณต้องรู้เป็นคนแรก
Good luck.
ขอให้โชคดี
You'll need it.
คุณต้องใช้มันแน่ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผม